สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงกันเนาะเหมือนเดิมเรื่องราวมันจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็โยนทิ้งมันไปค่ะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่เอาคลิปหนึ่งคลิปใดในช่องของเราไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้า เรื่องราวมันตรงหรือตรงนิดนึงหรือไม่ตรงเลยก็ ไม่ต้องเก็บไป ซีเรียสเนาะแล้วก็ถ้าเรื่องราวไม่ตรงเลยก็ไม่ต้องพยายามดึงให้มันตรงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเรา มันก็มารับชมรับฟังเป็นนิทานหรือว่ามาให้กำลังใจเด็กเอ็นตัวน้อยๆนะคะ ว่าวันนี้จะนิ่งได้ถึงแค่ไหน เนอะ มาเดี๋ยวเราจะมาใช้สำรับน้องแมวกันนะคะเพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยเอฟไพ่ในสำรับน้องแมวไว้เยอะมาก ก็เดี๋ยวจะเป็นเทศกาลน้องแมวละกันนะช่วงนี้นะคะ เทศกาลไพ่น้องแมวมาตั้งจิตตั้งใจนะคะ ส่งพลังงานส่งจิตส่งใจอธิษฐานกันเลยนะคะ จะเป็นเรื่องราวของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะเราก็อ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะเนื้อเรื่องเราไม่สามารถควบคุมได้อยู่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาตั้งเป็นชื่อเรื่องทีหลังนะคะ ถ้าหากว่าพลังงานดึงดูดมาก็รับชมรับฟังไปค่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะถ้าหากว่าต้องการให้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นดวงส่วนตัวจริงๆนั้นเนี่ยก็ตามคอนเซปต์เลยคุณก็จะต้องไปหาพ่อหมอแม่หมอส่วนตัวเพื่อเช็คดวงเช็คพลังงานกันเอาเองนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะในช่วงนี้อาการเป็นยังไงนะคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มีเรื่องอะไรให้ ทำให้คิดเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟุ้งซ่านอะ จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะคำนี้มันขึ้นมาในหัวนะมันมีความฟุ้งอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยหลายอย่างที่อยากจะทำสิ่งที่อยากจะเลือกอยากเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ลงมือทำได้นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็อยากทำอันนั้นก็อยากทำหลายอย่างหลายสิ่งมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ยังไม่เลือกอยู่ดีเนาะเหมือนกับว่าคุณอยากจะปล่อยตัวปล่อยใจไปตามโชคชะตา อะไรมากกว่ายังไม่ลงมือทำอะไรเลยเนาะเหมือนรอคอยโชคชะตาวาสนาอยากจะตีสักทีหนึ่งนะถือไม้เรียวมาเลยเดี๋ยวให้น้องซันนี่เอาไม้เรียวมานะคุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะมารอแต่โชคชะตาวาสนาไม่ได้นะคะคุณจะต้อง ลองเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณถนัดนะคะแล้วก็ลองดูว่าหันไปมองดูว่าสิ่งที่ มันเป็นคำแนะนำดีๆหรือเป็นโอกาสดีๆใหม่ๆมันกำลังจะเข้ามาคุณลองเปิดใจรับชมรับฟังดูกันก็ได้นะคะบางทีเนี่ย สิ่งที่คุณไม่ได้สนใจหรือมองข้ามตั้งแต่แรกเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่กำลังเข้ามาหาคุณก็ได้นะตอนนี้นะคะ ขอดมยาดมทีนึง อันนี้คือจริงๆแล้ว คัดจมูกนะเนี่ย เดี๋ยวอ่านไพ่ต่อมานะคะ สาวน้อยมองแม่ใหญ่เลย มา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ energy ของคุณวันนี้นะคะ เป็นคนช่างฝันนั่นเองมา เดี๋ยวมาดูกันนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราววันนี้ มา มาฝั่งของคุณนะ เรื่องราววันนี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณเนาะเอาฝั่งใครดีก่อน ฝั่งของคุณเนาะ ฝั่งของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเนี่ยที่ผ่านมาคุณเคยเจอเรื่องราวของความรักในอดีตนะ ความรักในอดีตที่ผ่านมาทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งเข้มแข็งแล้วก็ปกป้องตัวเองจนถึงทุกวันนี้นะ ส่วนตัวเขาเนี่ยรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างจากคุณ คุณมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเนาะที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่เฉยไม่ได้ แต่นะมันก็ยังมีแต่นะมันยังมีแต่ตรงที่ว่าคุณเนี่ยตั้งกำแพงใส่เขา คุณตั้งดาบใส่เขาแล้วเห็นไหมเนาะเขาก็เลยมองเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือจะเข้ามาหาคุณยังไงดี นะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยรู้ว่า ถ้าคนแบบนี้คุณอาจจะอ่านคนได้ก็ได้เนาะว่าคนเข้ามาแบบนี้เนี่ยฉันจะจัดการด้วยไม้ไหนมาเข้ามาแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอามีดดาบเนี่ยฟันหัวขาดเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการที่เราจะให้ใจหรือให้ความรักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ย ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า คุณสามารถรอได้ แต่บางครั้งถ้ารอแล้วไม่ชัดเจนคุณก็ไม่เอา เนาะอย่างน้อยเนี่ยก็ให้รู้ว่าเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบหรือเข้ามาเพื่อที่จะมั่นคงชัดเจนจริงใจคุณต้องการแบบนั้นมากกว่านะเพื่อที่คุณจะได้วางเอาไว้ว่าตำแหน่งของแต่ละคน ที่เข้ามาเนี่ยคุณจะวางเอาไว้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนคนนี้เป็น คนที่อาจคุยแล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อหรือคนนี้เขี่ยมันออกไปไกลๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่า สถานการณ์เป็นอย่างไรตัวคุณนะที่ผ่านมานะตัวคุณเองเนี่ยเคยมีความรักความสัมพันธ์เคยหันหลังจากความรัก ครั้งเก่าที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นความรักที่คุณรู้สึกดีมากดีที่สุดเลยแหละตั้งแต่ที่ผ่านมาคุณมีเขาในใจคุณมีเขาเป็นคนที่รักที่สุดในชีวิตเลยนะแต่ด้วยความที่แบบมันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะที่ทำให้ต้องถอยพลังงานหรือว่าถอยหันหลังให้กันทั้งที่ว่ายังรักกันอยู่หรือในบางคู่บางคนเนาะอยู่ดีๆมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัดจบแล้วก็ แยกออกมาเลย นะส่วนฝั่งของเขานะคะคนนี้ เหมือนกับว่าตัวเขานะ ที่เขามองอะที่เขามองคุณอะเราว่าเป็นคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือเปล่าเนาะเหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าคุณตั้งกำแพงใส่เขาคุณไม่สนใจเขาเลยไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณ มากน้อยแค่ไหนเหมือนกับคุณมีกำแพงในใจเยอะมากนะบางทีอ่ะคุณอาจจะยังไม่เปิดใจให้กับคนคนนี้ก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเองเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะ เข้าหาคุณด้วยวิธีไหนดีเหมือนกันนะคะอ่ะมา เนาะ ตัวครั้งตัวคุณเองนะคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานคุณอยากจะ ทำงานคุณอยากจะมีตำแหน่งอยากจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักตอนนี้เหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจเหมือนกับคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักอะไรก็ตามเนาะส่วนตัวเขาเนี่ยเขาอะก็รู้นะว่าตัวคุณเนี่ย ยังไม่เปิดใจแต่เขาก็ไม่ละความพยายามเนาะเขาก็ยังแบบเหมือนกับว่าเขาอะจะพยายามเข้าหาคุณ คือมันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะที่แบบเขาจะพยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยหันมามองเขาอ่ะมีบ้างที่คุณหันไปมองเขาคุณก็รู้สึกเอ๊ะแต่คนคนนี้เขาจะมาไหมไหนกันหน้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วคุณก็ยกดาบใส่ นะเหมือนป้องกันตัวเองนั่นแหละคือคนเราถ้าหากว่าเคยเจอความรักที่มันไม่ดีมาก่อนเราก็อยากจะป้องกันตัวเองเราก็ไม่อยากจะไปแบบเจ็บซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งถูกไหมนะการที่คุณรักตัวเองมันไม่ผิดแต่บางทีอาจจะต้องดูด้วยว่าแบบไปทำร้ายหัวใจคนอื่นหรือเปล่าเนาะอาจจะแบบใช้วิธีซอฟต์กว่านี้ก็ได้บางคนก็แบบตัดจบไปเลยอะไรแบบนี้นะคะบางทีอาจจะเก็บเขาไว้ในสถานะที่แบบ เพื่อนคนหนึ่งก็ได้เนาะ แต่บางทีแบบถ้ามามากไปคุณก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แบบ มาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคืออะไรแบบนี้อ่ะผิดด้านผิดด้าน ฝั่งของคุณนะความรักครั้งเก่าทำให้คุณเจ็บปวดเนาะเรารู้สึกว่า ไม่มีใครที่จะสามารถเยียวยาจิตใจได้เลยเนาะมันทำให้คุณรู้สึกกลัวในความรักความสัมพันธ์คุณมองว่าถ้าให้เลือกระหว่างความรักกับเงินทองจะเลือกเงินทองดีกว่า เนาะการมีเงินใช้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้ชีวิตไปต่อได้แต่ว่าการมีความรักที่มันไม่ดีเนี่ยมันเจ็บทั้งใจมันเจ็บปวดไปทั้งหัวใจเลย เนาะคุณอยากได้ความรักที่ดีๆมากกว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับคุณพยายามแบบสร้างกำแพงอะสร้างหนาขึ้นสร้างหนามากเลยตอนนี้คุณกับคนคนนี้นะส่วนตัวเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เขาไม่รู้จะทำยังไง ในความสัมพันธ์เพราะคุณอะไม่เปิดช่องให้เขาเลย อันเนี้ยเราก็อยากจะบอกเลยนะถ้าเกิดว่าคุณยังมองเขาอยู่หรือคุณอยากจะให้โอกาสเขาอยู่ ลอง เปิดช่องให้เขาสักนิดนึงก็ได้นะแต่ถ้าแล้วแต่บางคู่ก็ไม่ได้อยากได้คนแบบนี้เข้ามา เราก็ไม่รู้กันนะว่าคุณไปดีลกับใครหรือคนแบบไหนคุณอาจจะไม่ชอบจริงๆไม่ตรงสเปคจริงๆก็ได้แต่เหมือนกับไพ่ตัวตนตอนแรกเนาะ เหมือนแบบไพ่ตอนแรกที่มันขึ้นมาที่เป็นไพ่สี่ถ้วยอ่ะ คือคุณลองเปิดใจให้คนคนนี้ดูหน่อยดูก็ได้บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่ดีแบบไม่คาดฝันเลยก็ได้เหมือนกันนะมาเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ เขาว่าจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ เขาไม่ท้อนะแต่คุณอะ มีแต่คุณแหละที่เป็นคนที่แบบกลัวไปเองคิดมากไปเอง นะคุณคิดมากคุณกลัวว่าเขาว่าจะมาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเขาจะมาทำให้คุณเนี่ยจะต้องนั่งร้องไห้ทำให้คุณจะต้องเจ็บปวด วิตกจริตหรือเครียดหรือซึมเศร้าบางทีกว่าที่คุณจะผ่านความเครียดผ่านความซึมเศร้าอะไรมาก็ได้รักษาตัวเองได้ขนาดนี้เนี่ยมาใช้ระยะเวลามันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ากลัวความเจ็บปวดกลัวที่จะ เริ่มต้นใหม่กลัวความรักไปเลยส่วนตัวเขาเนี่ยคนนี้ ไม่ละความพยายาม เขาจะ ค่อยๆพัฒนาความรักเขาจะค่อยๆว่าลิ้นพันกัน เขาจะค่อยๆใช้ความจริงใจเพื่อที่จะทำให้คุณเปิดประตูหัวใจให้กับเขาให้ได้เนาะเขาจะพัฒนาจากเนี่ย8เหรียญไปจนถึงเป็นราชาถือเหรียญเลยเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาเองเนี่ยเห็นคุณมีคุณค่าเขาเองเนี่ยเห็นคุณเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนเดียวในใจอ่ะ เขาสามารถทำอะไรที่แบบเป็นความมั่นคงให้กับคุณได้อะไรแบบนี้นะคะ ลูกสาว นะมาดูกันต่อเนาะ เนี่ยจริงๆแล้วลึกๆในใจนะคุณก็ต้องการอะไรที่มันเป็นความมั่นคง เนาะ คุณจะเก็บความรู้สึกแต่คนคนนี้ ให้เขาคุณจะปล่อยเขา action แต่คุณจะเก็บความรู้สึกเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง นะมันมี action อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะแล้วคุณรู้สึกดี เขาเนี่ยเข้าไปเปิดประตูหัวใจคุณได้นิดนึงแต่คุณเองก็เก็บความรู้สึกยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรให้กับเขาส่วนตัวเขาเนี่ยอย่างที่เราบอกนะเขาก็จะพยายามเข้ามาพัฒนาในความสัมพันธ์เขารู้ว่า คุณอะอยากไม่เปิดใจให้เขา แต่แน่นอนว่า แม้ว่าเขาจะต้องเจ็บตัวเขาจะต้องขอลองรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ร้องเพลงนะเพราะว่า ตอนนี้คัดจมูกมากเลย <laughs> ไม่สามารถร้องเพลงได้เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง นะคะเนี่ย ฝั่งของคุณนะ ราชินีถือเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ราชินีถือเหรียญราชินีถือไม้นะคะ คุณรออะไรบางอย่างให้มันเกิดความชัดเจน ถึงขั้นที่แบบคุณจะสามารถเปิดใจได้อย่าง แน่นอนแล้วคุณจะตัดสินใจ เนาะส่วนตัวเขาอะค่อยๆพัฒนาตัวเองบอกแล้วว่าเขาอะค่อยๆทำให้คุณเห็นค่อยๆเติมในสิ่งที่คุณขาดจนมันเต็ม นะพอมันเติมเต็มแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะตัดสิน จากสิ่งที่คุณเห็นจากคำพูดและการกระทำของเขานะแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเรื่องราวของการตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วนะทั้งคุณและฝั่งของเขาเขาอะโอเคเขาอะต้องการที่แบบอยากจะได้คุณจริงๆนั่นแหละนะจากวันที่คุณไม่เปิดใจเลยจนวันที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วนะซึ่งมันจะต้องเป็นการตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนแปลง ชีวิตอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของความรักนะคะในครั้งนี้เนาะ อ่ะ บอกแล้วว่าอันเนี้ยคุณน่ะกลัว คุณกลัวความสัมพันธ์ที่จะแบบ คุณยังแบบมองในเรื่องของอดีตเนาะคุณยังมองในเรื่องของอดีตในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณยังรู้สึกว่าความรักที่มันแบบ ไม่ดีแต่คุณลืมอาจจะลืมมองคนคนนี้ที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยพยายามเอาอกเอาใจพยายามที่จะยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะอย่าลืมมองเขาด้วยนะไพ่จะบอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆที่คุณอะไม่ได้หันหลังกลับมามองอยู่เนาะดูเหมือนกับว่าวันนี้ energy ของคนที่มีความรักดีๆอยู่แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ต้องการมันตอนนี้คุณอาจจะกลัวความรัก นะคะลอง ปล่อยใจจอยๆลองปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระลองเปิดหัวใจดูเนาะถึงแม้ว่ามันจะดูแบบน่ากลัวถึงแม้ว่ามันจะดูแบบหุ้ยจะดีไหมอะไรไหมนะแต่เหมือนกับไพ่จะบอกให้คุณลองเปิดใจดูนะบางทีอาจจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ นะมา ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ โอ้ยคัดจมูก มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะไพ่จะแนะนำอะไรในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ Date the Lover ไพ่จะบอกว่าจบจากความรักที่ผ่านมานะคะความรักที่มันแบบไม่ได้แบบดีต่อใจ เนาะแล้วตื่นขึ้นมาพบกับความรักครั้งใหม่ ที่เหมาะสมที่มันกำลังเดินทางมาหาคุณ นะคะให้ลองเปิดใจดู เนาะคุณรู้แล้วแหละว่าการกระทำแบบไหนอะไรแบบไหนที่อีกฝ่ายหนึ่งทำแล้วคุณไม่ชอบไม่ถูกใจ คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้โดยตรงเลยความรักของคุณในครั้งเนี้ยคุณจะสามารถเปิดใจ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะให้คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา อดีตที่มันไม่ดีต่อใจ ก็โยนทิ้งมันไปอย่าไปดึงพลังงานหรือ energy เหล่านั้นกลับมานะคะเดินหน้าไปสู่ วิถีทางที่ดีกว่าคืออะไรที่มันดีๆอ่ะมันกำลังรออยู่นะในเรื่องของความรักน่ะคนคนนี้ อย่างที่ไพ่ออกมาเลยเขาไม่มีอะไรที่แบบ น่ากลัวเขาไม่อยากจะทำอะไรเพื่อคุณคุณอาจจะยังไม่อยากจะมองเห็นคุณอาจจะสร้างกำแพงมิดซะจนมองไม่เห็นความดีของเขานะลองเปิดใจดูค่ะเพราะว่า นะก็อยากให้รักกัน นะประมาณนี้เลยนะคะเอามา เดี๋ยวมาดูไพ่ oracle นะคะไพ่ oracle จะบอกอะไรเดี๋ยวจะขออนุญาตไป พ่นยา <laughs> ไม่ไหวแล้ว ในวันนี้อยู่ๆก็ขัดจมูกทุกทีจะแบบไม่ขัดจมูก น่าจะเป็นช่วงนี้แบบอากาศร้อนๆชื้นๆนะเมื่อวานฝนตกไม่รู้ว่าที่ไหนฝนตกบ้างนะคะแต่ออกจากบ้านไปแล้วเดี๋ยวฝนตกแป๊บหนึ่ง ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยงอม <laughs> มา วันนี้เริ่ม นะมาอีกแล้วสูญเสียนะคะความร่วมมือนะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเริ่มต้นใหม่ๆค่ะความสูญเสียที่ผ่านมาเอามาเป็นบทเรียนนะในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ ถ้า ไม่ชัวร์ไม่อะไร หา เพื่อนช่วยสืบประวัติอย่างที่เราบอกแหละเวลาใครเข้ามาในความสัมพันธ์กับเราเนาะเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้ว่าอดีตเขาเป็นมายังไงเราไม่รู้ว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่า ดีไม่ดีอ่ะอยู่ดีเราอาจจะกลายเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าเนาะสืบเสาะดีๆนะคะก่อนที่จะเปิดใจก่อนที่จะอะไรเนาะเพื่อนมี ใช้เพื่อนซะเพื่อนแบบบางทีอย่างเราเป็นคนที่แบบไม่ใช่ skill นักสืบนะแต่เป็นแค่เป็นคนมี sense เท่านั้นเอง เราก็ให้รุ่นพี่รุ่นเพื่อนช่วยกันสืบค่ะว่าคนคนนี้ที่เข้ามาหาเราเขาอะเขามีใครหรือยังเขาเป็นอะไรยังไงบางทีเนี่ย มันแอบสืบแอบส่องจนรู้เลยว่าอ๋อโอเคคนคนนี้อ่ะประวัติ clean วิงวิงโอเคเปิดใจได้แต่บางคนที่เข้ามา ก็ไม่ได้ clean เนาะ dark dark มีใครอยู่แล้วที่บ้านจ้าแต่ว่าโปรไฟล์โสด อันเนี้ยตัดทิ้งเลยนะตบคว่ำเลยนะคะประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณสำหรับการกด subscribe และแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณสำหรับความเอ็นดูเด็กเอ็นของเรานะคะตาปรือแล้วนะเดี๋ยวส่งน้องเข้านอนนะคะก็ขอบคุณนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ